สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหลักภาษาไทยนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มนะคะ เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วนะคะ ในชื่อหน่วยว่าถ้อยคำนะคะสำนวนนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือนะคะ ดูตามได้เลยนะคะ ครูขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะ ถ้อยคำสำนวนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนกันก่อนนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆดูที่หน้าจอนะคะ เด็กๆลองดูรูปภาพรูปนี้นะคะ แล้วลองบอกครูสิว่ารูปนี้นะคะ คือสำนวนใดนะคะ ครูมีคำมาให้4คำนะคะ เด็กๆลองดูนะ ก็คือกบนะคะ ใน กะลานั่นเองนะคะ กบในกะลานะคะ เด็กๆหมายถึงนะคะ ผู้ที่มีความรู้นะคะ หรือว่าประสบการณ์น้อยนะคะ แต่ก็คิดว่าตนเนี่ยมีความรู้มากกว่าผู้อื่นนะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยมีความรู้แค่อยู่ในกะลานะคะ ไม่ได้มีความรู้ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตไม่ได้มีความรู้ภายนอกเลยนะคะ แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งนะคะ แล้วก็มีความรู้มากนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะลองเดาซิรูปนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสำนวนใดคะ ลองดูข้อความประกอบด้วยนะ ในนะคะใน น้ำมีปลานะคะ ในนะคะ ถูกไหม ใน น้ำมีไหนคำว่ามีปลานะคะ มีปลา ใน นา มี อะไรคะ มีข้าวนั่นเองนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะคะสำนวนนี้คุ้นๆกันไหมนะคะ หมายถึงพื้นที่นะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ได้แห้งแล้งนะ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทีนี้นะคะ กิจกรรมที่ผ่านมานะคะ เด็กๆเป็น กิจกรรมเกี่ยวกับสำนวนต่างๆนะคะ ซึ่งครูก็ได้ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเนี่ย เป็นสำนวนเพียงแค่2สำนวนนะคะ เด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะว่ารูปนี้นะคะ รูปนี้คือสำนวนอะไร รูปนี้นะ คือสำนวนอะไรคะ เข็นอะไรคะ เข็นครกขึ้นภูเขาใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความหมายนะคะ ความหมายของสำนวนกันก่อนนะคะสำนวนนะคะก็คือถ้อยคำนะคะหรือข้อความนะคะที่มี สืบต่อกันมาเป็นเวลานานนะคะ มีความหมายไม่ได้ตรงตัวนะ ซึ่งสำนวนเนี่ยก็หมายถึง รวมถึงนะคะคำพังเพยแล้วก็สุภาษิตด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เพียงแค่สำนวนก่อนนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับคำพังเพยนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ ก็คืออย่างเช่นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ก็คือเป็นการพึ่งพาอาศัยกันนะคะนี้คือจะเป็นคำพังเพยนะคะ แล้วก็สุภาษิตนะคะ ก็คือ อย่างเช่นหันหน้าเข้าหากันนะคะ หมายถึงเป็นมิตรไมตรีกันนะคะ มาปรึกษากันนะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะความหมายของสำนวนคือถ้อยคำนะคะ หรือว่าข้อความเนี่ยที่มีการสืบต่อกันมาเป็นเวลานานนะคะ มีความหมายที่ไม่ได้ตรงตัวนะ แล้วก็ซึ่งสำนวนเนี่ยก็หมายความรวมถึงคำพังเพยคำสุภาษิตอีกด้วยนะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีสำนวนอะไรบ้างนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถนำความรู้นำข้อคิดจากสำนวนเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้บ้างนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ครูมี ใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อสำนวนไทยนะคะ ตามรูปภาพแล้วก็ความหมายที่กำหนดให้ ซึ่งความหมายนะคะ ครูได้ให้มาหมดแล้วนะคะ ให้มาหมดแล้ว ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถเดาได้จากรูปภาพแล้วก็ความหมาย อย่างเช่น รูปแรกนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าเขากำลังเข็นอะไรขึ้นไป เดาได้ไหมคะ เด็กๆสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยนะในGoogle นะคะ เด็กๆสามารถที่จะพิมพ์ไปว่าสำนวนไทยนะคะ แล้วก็ลองดูภาพลองดูความหมายประกอบได้เลยนะ อ่ะครูเดี๋ยวครูช่วย ภาพที่หนึ่งก่อนนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะก็คือมีเด็กเนี่ยกำลังเข็นอะไรสักอย่างเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะคะ เด็กๆสามารถเดาได้เลยว่าสำนวนนี้คือสำนวนเข็นครกขึ้นภูเขานะคะ ก็คือหมายถึงทำงานเนี่ยที่ยากลำบากเกินกว่าที่ตัวเองเนี่ยจะทำได้นะคะ มันลำบากนะการที่เราจะเข็นครกเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากนะคะ เกินตัวเราไปมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆรูปนี้นะคะ เป็นรูปช้างนะคะ ก็มีเอาใบบัวนะคะ มาปิดนะคะ เด็กๆลองไปเดาซิว่าเป็นสำนวนอะไรนะ แล้วก็รูปนี้นะคะ ชี้อะไร ชี้อะไร เขากำลังชี้อะไรไปนะคะ ชี้โพรงนะคะ เด็กๆลองไปดูนะคะ อันนี้ก็คือทำงานด้วยตัวเองเห็นไหมไม่ต้องไปล้อลอกใคร เวลาเราทำงานด้วยตัวเองนะคะ เราไม่ลอกใครนะคะสำนวนนี้คือสำนวนอะไรเด็กๆลองไปดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสำนวนไทยนะคะ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับคำพังเพยนะคะ สุภาษิตต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งสำนวนเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ ครูอยากที่จะให้พวกเราเนี่ย ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ ลอง search นะคะใน Google นะคะใน YouTube นะคะ เด็กๆลอง search ดูนะคะ แล้วก็ นำมาเปรียบเทียบกับใบงานนะคะที่ ครูให้ทำนะคะ แล้วก็ลองเดา ว่าเป็นสำนวนใดนะคะ ความหมายตรงกันไหมนะคะ แล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความรู้เพียงเท่านี้ เด็กๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใส่แมสไว้ตลอดเวลานะคะ เวลาเราออกข้างนอกนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาเราจะรับประทานอาหารเราก็ควรที่จะล้างมือให้สะอาดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ